วันนี้พามาดูคลิปความน่ารักของน้องจอมขวัญนะคะนี่ดูสิเห็นน้ำฝนไม่ได้เลย เห็นน้ำฝนไม่ได้เลยอืออือ เห็นน้ำฝนไม่ได้เลยนะอุ้ยอุ้ยไล่ไก่ไล่ไก่อุ้ยอุ้ยหาป้าเหรอหาป้าเหรอ ป้าหนีก่อนป้าไม่อยู่ใกล้หนูหรอก ดู มาดูความน่ารักของน้องกันนะคะ เอาละจะขึ้นได้ไหม น้องจะขึ้นได้ไหม อึ๊บอืม เออน้องขึ้นได้แล้วน้องขึ้นได้แล้ว นี่เขาจะเอาเข้าแล้วนี่เอาเข้าคอกแล้วนี่ ถูหน่อยถูหน่อย ถูหน่อยหนูคัน ถูหน่อยหนูคันหนูคัน ถูหน่อยหนูคันหนูคัน จอมขวัญขี้เล่นนะคะพี่น้อง โอ้ ตะมุตะมิมากเลยหนูจะขึ้นเขาอีกแล้วอ่ะอันหนูจะปีนเขาได้ไหมเอ้า หนูปีนเขาได้ไหม หนูปีนเขาได้แต่หนูจะลงเขาได้ไหม เออ หนูปีนเขาได้แต่หนูจะลงเขาได้ไหมมาลุ้นมาลุ้น เอ้ยเอ้ยลงได้ลงไหมสไลเดอร์ เออสไลเดอร์สไลเดอร์เออ <laughs> นาดิ่งนะเนาะ เอาไหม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  เอาไหมขึ้นไหมขึ้นไหม เออเออ เออเออเล่นโซ่อีกแล้ว เออเข็นมัดไหมเออเออ น่าน่าน่าจะสอบทำไมถึงแล้วนะ เอ้ยของชอบหนูแหละหนูชอบหนูชอบ แต่อะไรนี่เล่นอะไรนี่ชอบในแบบนี้ล่ะ ทำไมเขาชอบเล่นแบบนี้แทง เออเอา เอาเอาออกเลยเอาออกเลย เอาไอออก <laughs> จบแล้วนะเอาเอาโซ่ออกเลยเอาโซ่ออกเออ เออ เอาเอาเอาอีกเอาออกอีก เอาออกอีก เออ ไล่ไก่ไล่ไก่ เออ <laughs> กระเดาเราจนบืนในที่สุดก็ออกได้เล่นอีกแล้วเดี๋ยวให้มันขึ้นอีกเขาก็จะเล่นอีกนางเมืองนาง เอ้ยไม่โดนลูกตาหนูเลยนะ